สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับวันนี้คือเก่านะคะ ในช่องไววันแซ่บนัวค่ะ มื้อนี้ก็พามากินบักม่วง อันนี้พันธุ์เขียวเสวย เขียวเสวยพี่น้อง รสชาติจะออกเป็นมันๆ บ่เปรี้ยวบ่มันจนเกินไปเนาะ พอดีกินเนาะ จะออกรสชาติแบบว่าจั่งใดล่ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเบิ่ง เขียวเสวย บ่ส้มหลาย บ่เปรี้ยวหลายนะจ๊ะพี่น้อง ก็บ่มัน บ่แม่นว่าเป็นรสมันอย่างเดียว กรอบ กรอบเปรี้ยวนิดนึง มัน ปีนี้บ่ได้ห่อไว้ หน่วยมีแต่หน่วยงามๆ พี่น้อง ถ้าแมลงวันทองตอดนี่ โอ้ บ่ได้กินดี มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนนี้แล้วก็ตกช่วง 4 โมงแลงของเมื่อวานนี้เนาะ แล้วก็มารอบดึก จะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อ แดดเริ่มออกแล้ว มื้อเช้าบ่มีแดด ปีนี้บ่ได้ไปขายบักม่วงทางใดพี่น้อง แจกหมู่ แจกหมู่ แจกพี่น้อง <laughs> ปีกายนะเฮ็ดงาน เอาไปขายได้หม่องเฮ็ด เอ้ย ไปขายอยู่หม่องเฮ็ดงานได้ 1,000 กว่าบาท ขายหม่องเฮ็ดงานกะขายปานแจกปานให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขายอยู่บ้านได้หลายกว่า ปีนี้บ่ได้ไปขายไส ปีนี้บ่ได้ไปขายอยู่หม่องเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานบริษัทแล้ว ปีนี้ได้ขายแต่อยู่บ้าน ญาติพี่น้องเนี่ยก็แจก เออ เหงื่อออก เป็นหมู่ บ่ค่อยได้ออกไปไสดอกพี่น้อง ปีกายนี่เฮ็ดงาน ปีนี้เป็นอันแม่บ้าน <laughs> กวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้า สวดมนต์ ดูแลลูกเต้าไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ เหงื่อออก หลังสายวันออกละ มาจ้าพี่น้องมาเด้อ นำกัน แซ่บๆ นำกันนะจ๊ะ เพื่อนๆ ที่เข้ามาใหม่ ถ่าก่อนนะจ้า ไปช้าแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ ไปเร็วหลายมันสิแอนละแน่เนาะ ทั้งเพื่อนเก่ากะสิฮู้อยู่ดอกเนาะ เพื่อนใหม่กะถ่าซะก่อนเด้อจ้า ไปตามระเบียบแล้วเนาะ ทิ้งระยะห่างกันเนาะพี่น้องเนาะ คอยปลอดภัยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแม่วันแซ่บนัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อนๆ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อ สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ